ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อเนเน่ค่ะ โอเค วันนี้เน่จะมาพูดถึงประสบการณ์การเรียนภาษาจีน แล้วก็การเตรียมตัวสอบ TOCFL นะคะเอ่อก่อนอื่นเลยนะคะ เน่เริ่มเรียนภาษาจีนแบบจริงจังตอนปี สองพันสิบหก นะคะ โดยมาเรียนที่ศูนย์ภาษาศูนย์ภาษาที่มหาวิทยาลัยจงยางต้าเฉวยค่ะ เป็นเวลา หก เดือน จากนั้นเนี่ยก็ได้ยื่นสมัครเข้ามหาวิทยาลัยชิงหัวต้าเฉวยนะคะในคณะการศึกษาและการเรียนรู้เทคโนโลยีค่ะเอ่อในช่วงแรกที่เข้าไปเรียนเนี่ยรู้สึกกดดันมากเพราะว่าเอ่อการเตรียมตัวภาษาจีนของเนี่ยรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะคะเอ่อทำให้เวลาไปเรียนรวมกับคนไต้หวันและใช้ภาษาจีนล้วนเนี่ยทำให้เราแบบตามเขาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่ออีกอย่างเลยนะคะเนี่ยคิดว่า ภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันน่ะค่ะกับพเวลาเรียนน่ะมันค่อนข้างที่จะต่างกันเพราะว่าเวลาเรียนมันจะมีทั้งคำศัพท์เฉพาะนะคะทั้งภาษาทางการอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ตอนฟังก็คือฟังอาจารย์สอนแทบไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะแต่ว่าทริกของเน่ในตอนนั้นนะคะก็คือเน่จะอัดเสียงอาจารย์ค่ะแล้วก็นำกลับมาฟังซ้ำนะคะส่วนตรงไหนที่ไม่เข้าใจอะเน่ก็จะไปถามเพื่อนแล้วก็ก่อนเรียนนะคะเน่จะมีเอาหนังสือเรียนเนี่ย มานั่งแปลแล้วก็จำคำศัพท์บ่อยๆค่ะเอ่อแล้วก็พยายามสื่อสารกับเพื่อนคนไต้หวันเยอะๆ ไม่ต้องกลัวที่จะพูดผิดนะคะ เพราะว่าการบังคับตัวเองให้ใช้ภาษาจีนบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราคุ้นชินแล้วก็เก่งขึ้นเร็วมากๆเลยค่ะ โอเค ต่อมานะคะเกี่ยวกับเรื่องการสอบ TOCFL นะนะคะล่าสุดน่ะเน่ได้ลงสอบไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะเอ่อโดย part ฟังอะค่ะเน่ได้ระดับ ซี หนึ่ง ค่ะ ส่วน part อ่านนะคะเน่ได้ระดับ บี สอง ค่ะ โอเค ต่อมานะคะ TOCFL ค่ะ เป็นการสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีนที่ออกแบบโดยกระทรวงการศึกษาธิการของไต้หวันนะคะ โดยการสอบเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ระดับอ่าแบ่งเป็น สาม ช่วงนะคะ ได้แก่เอ่อระดับต้น Band A ระดับกลาง Band B แล้วก็ระดับสูง Band C นะคะ ผู้เข้าสอบสามารถเลือกสอบในระดับที่เหมาะสมกับความสามารถของตัวเองได้เลย แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าเราอะควรลงสอบในระดับไหนดีนะคะ สามารถอ้างอิงจากตารางที่แนบมาก็ได้ค่ะ อย่าง Band A นะคะ เอ หนึ่ง เนี่ยเขาแนะนำว่าควรมีชั่วโมงเรียนที่แนะนำเอ่อประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ควรรู้คำศัพท์ประมาณ ห้าร้อย คำค่ะอ่าระดับ เอ สอง นะคะ ควรมีชั่วโมงเรียน สี่ร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็รู้คำศัพท์ พัน คำค่ะ บี หนึ่ง นะคะ ควรมีชั่วโมงเรียน เจ็ดร้อยยี่สิบถึงเก้าร้อยหกสิบ ชั่วโมง แล้วก็รู้คำศัพท์ สองพันห้าร้อย คำค่ะ บี สอง นะคะ ควรมีชั่วโมงเรียน เก้าร้อยหกสิบ ถึง พันเก้าร้อยยี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็ควรรู้คำศัพท์ประมาณ ห้าพัน คำค่ะอ่าระดับ ซี หนึ่ง นะคะ ควรมีชั่วโมงเรียน พันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง สามพันแปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมง แล้วก็รู้คำศัพท์ แปดพัน คำค่ะ ระดับ ซี สอง ค่ะ ควรมีชั่วโมงเรียน สามพันแปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วก็รู้คำศัพท์ แปดพัน คำขึ้นไปค่ะ ตรงนี้นะคะเน่มีแปะลิงก์ดาวน์โหลดคำศัพท์ แปดพัน คำไว้ให้ด้วย ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ โอเค ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ในแต่ละ part อะค่ะ คะแนนเต็มจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย คะแนนนะคะเอ่อในระดับ เอ หนึ่ง นะคะ part part ฟังคะแนนผ่านเกณฑ์จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า คะแนน part อ่านจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้า คะแนนเช่นกันค่ะ แล้วก็ เอ สอง นะคะ part ฟังอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า คะแนน part อ่านอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนค่ะ ระดับ บี หนึ่ง นะคะ part ฟังอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ คะแนน part อ่านอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ คะแนน บี สอง part ฟังอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า คะแนนอ๋อขอโทษค่ะ โอเค part อ่านอยู่ที่ เจ็ดร้อยเอ่อห้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนนนะคะ แล้วก็ระดับ C นะคะ part ฟังจะอยู่ที่ หกร้อยสิบ คะแนนอ่า part อ่านอยู่ที่ หกร้อยสิบ คะแนนค่ะ แล้วก็ ซี สอง part ฟังอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบห้า คะแนน part อ่าน หกร้อยเก้าสิบ คะแนนค่ะ โอเค ต่อมาในการฝึกฝนนะคะ ของเนี่ยเวลาว่างเนี่ยจะชอบดูซีรีส์แล้วก็ดูหนังจีนนะคะ เพื่อฝึกทักษะการฟัง แล้วก็เนี่ยจะชอบเอ่อหาหนังสือภาษาจีนเป็นแนวที่เราชอบนะคะมาอ่านบ่อยๆจะเป็นแนวการ์ตูนหรือแนวคลายเครียดก็ได้นะคะพยายามเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆอยู่เสมอแล้วก็นำไปใช้ค่ะพยายามพูดคุยกับคนไต้หวันบ่อยๆด้วยค่ะโอเค โอเค ในการเตรียมตัวก่อนสอบนะคะ ของเน่จะมีทำแบบฝึกหัดใน สอง เล่มนี้นะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นเอ่อ Band B Level สาม ค่ะ แล้วก็ฝั่งขวานี้จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดของ Band B Level สี่ นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากการทำแบบฝึกหัดใน สอง เล่มนี้นะคะ เน่ก็จะมีทำแบบทดสอบตัวอย่างของเว็บ TOCFL ด้วยค่ะ ในเว็บเนี่ยนะคะเราสามารถเอ่อเลือกระดับที่เราต้องการสอบได้เลยนะคะ หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปทำแบบทดสอบกันได้นะคะเนี่ยมีแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้โอเคโอเคก่อนวันสอบนะคะ คือก็แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ไม่ต้องหักโหมจนเกินไปนะคะ แล้วก็เช็คสถานที่เวลาสอบให้ดี เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปผิดที่เนาะ แล้วก็เผื่อเวลาไปถึงสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนสอบ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องกังวล แล้วก็มีเวลาได้ทำสมาธิก่อนสอบด้วยค่ะ โอเค ต่อมานะคะเป็นชีวิตในไต้หวันเอ่อ หลังจากที่ได้มาใช้ชีวิตในไต้หวันระยะหนึ่งแล้วนะคะ สิ่งที่เน่ชอบมากๆของที่นี่ก็คือความสะดวกสบายในการเดินทางเนาะ ที่นี่มีทั้งรถไฟ รถบัส รถจักรยาน อะไรเงี้ย รวมถึงแท็กซี่ที่ครอบคลุมกวบเกือบทุกพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนก็สะดวกค่ะ ต่อมาคือสวัสดิการทางการแพทย์นะคะ ที่นี่จะมีประกันสุขภาพ เวลาเราเจ็บป่วยไปหาคุณหมอนะคะ ก็จะเสียค่าลงทะเบียนแค่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เอ็น ที ซึ่งถูกมากๆเลยค่ะ โอเค ต่อไปจะเป็นด้านความปลอดภัย คือที่เนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องลักขโมยค่ะ เวลาไปร้านกาแฟหรือห้องสมุดเนี่ยจะเห็นคนวางของสำคัญไว้บนโต๊ะ แล้วก็เดินไปนู่นไปนี่โดยไม่กลัวของหาย เออ อันเนี้ยเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเน่รู้สึกว่า เออ มันปลอดภัยมากๆ ค่ะ ต่อมาการหางานในไต้หวันนะคะ ส่วนใหญ่อะเน่จะหาผ่านแอปพลิเคชันของไต้หวันที่ชื่อว่า หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ แอปนี้เราสามารถเจาะจงความต้องการและประเภทงานสถานที่ที่เราต้องการได้เลยอะค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะมาเรียนไต้หวันเนาะ ก็คืออยากให้ เอ่อ ติดตามเพจ Facebook ที แซท ตัวนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเพจเนี้ยค่ะเป็นของนักเรียนไทยในไต้หวันที่จัดตั้งมาเพื่อช่วยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะมาศึกษาต่อในไต้หวันนะคะ โดยในเพจเนี่ยจะมีข่าวสารด้านการเรียน การศึกษา การหางาน และการใช้ชีวิตในไต้หวันนะคะ จากเพื่อนๆที่มีประสบการณ์มาก่อน แล้วก็ในเพจเนี่ยจะมีคนมาแนะนำหรือประกาศรับสมัครงานอยู่บ่อยๆนะคะ ก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เน่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเตรียมสอบอยู่ แล้วก็ เอ่อ ขอให้ทุกคนสอบผ่านในระดับที่ตั้งใจไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ 谢谢。